อ่ะค่ะแฟนๆรอคอยสำหรับเราทั้งคู่มาเล่นละครด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ก็กลับมาในรอบสิบปีตั้งแต่แรงปรารถนาก็โอ้โห
ก็ สิบปี
เราก็อยากจะดูเหมือนกันกับสืบลับหมอระบาดเพราะว่า
ค่ะ
ก็ทำงานกันค่อนข้างหนักในการถ่ายทำเรื่องนี้ด้วยนะอืม
ใช่ค่ะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แบบ บอกได้เลยว่าหนักหน่วงแล้วก็ครบรสมากๆมีทั้งแบบบู๊มีดราม่ามี
ใช่ใช่ใช่ ครับ
love scene ที่เยอะเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าภาพคือสวยงามนะคะเพราะว่าเราได้ดูแล้วนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการกลับมาที่แบบคุ้มแน่นอนแล้วก็หวังว่าแฟนๆน่าจะชอบกันนะคะ
ใช่ครับ
สิบปีที่กลับมาไม่ต้องเพาะอะไรใหม่แล้วเนาะเพราะว่าความสนิทมัน
เนาะมันแบบ
ไม่มีสนิมไม่ขึ้น
สนิมไม่ขึ้น คือจะบอกว่าเรื่องแรงปรารถนาเนี่ยมันจะมีความเป็นเป็น เป็นเด็กในวัยวัยที่เรากำลังอยู่ด้วยมันก็จะมีความเป็นแบบแนวแบบพ่อแง่แม่งอนในในรูปอีกรูปแบบหนึ่งแต่พอมาเรื่องนี้มันมีความความจริงจังในในเรื่องราวที่ที่ปัญหาอุปสรรคที่เราสองคนต้องฝ่าฟันไปด้วยกันเนี่ยมันมันจะโตขึ้นในอีกแบบหนึ่ง
เออใช่ค่ะ
ก็ทีนี้ก็จะมาดูในเรื่องของแบบ
ใช่ค่ะ
เรื่องราวที่มันเข้มข้นมากกว่ามากกว่าเดิมดราม่าที่มันหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยในเรื่องก็จะมีตลอดเวลา
อืม
เอ่อเหมือนที่คิมได้บอกว่า มันมันมันเกิดขึ้นทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากอะไรเงี้ยมันฉุบฉับฉุบฉับฉุบฉับเลยเพราะฉะนั้นต้องต้องดูทุกตอนดูให้ทันด้วยยิ่งดูสดยิ่งยิ่งสนุก
ใช่
อ่า
ใช
อืม
อย่างพอวันนี้มันสนิทด้วยกันแล้วพูดถึงฉาก
่
love scene มันจะต้องยังไงบ้างเพราะว่าด้วยความที่ณเดชน์ก็รู้จักมาก
ก็เขินอยู่ดีพี่
เออ
เขินอยู่ดีเนาะ
เขินอยู่ดีก็แบบ
เพราะว่าพี่อ้อมเขาจะแบบเอาอีกเอาอีก
ใช
เอา
เชียร์
่
อีก
มวยเหรอ
อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ใช่
แล้วก็จะแบบ คือจากที่แบบว่าฉากอื่นก็จะอาจจะแค่จูบกันแล้วก็แล้วก็ จบ
แยกย้าย
แยกย้ายแป๊บเดียวใช่ไหมอันนี้คือแบบ
เออ
ต้องนานมากเพราะว่าแบบ
อืม
ต้องไปดูมอนิเตอร์แล้วก็กลับมาถ่ายทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันเป็นมันเป็นเอ่อ love scene ที่แสดงถึงความอบอุ่นหัวใจที่เปิดโล่งระหว่างตัวละครสองตัวอาจจะไม่ได้แบบมีความเร่าร้อนดุเด็ดเผ็ดมัน
ใช่
ในแบบสไตล์อีกอีกแบบนั้นอย่างที่ทุกคนอาจจะคิดว่าเออ
อีกเรื่องหนึ่ง
love scene ต้องเป็นอย่างนั้นนะอันนี้อันนี้ไม่อันนี้รับรองว่าทุกคนจะแบบ เออรู้สึกอบอุ่นไปด้วยยิ้มหวานไปด้วยจิกหมอน
ตอนที่เราแบบตอนที่เราดูเรายังยิ้มเลยเรายังเขินเลยแบบ
เรายังเขินเลยอ่ะเออเรายังเขินเลย
เฮ้ยจิกหมอนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันเกิดความเกรงมากขึ้นไหมครับ
เกรงไหมหรอก็ไม่เนาะ
อืมอาจจะเป็น เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรคือเราเราก็ สนิทใจกันด้วยแล้วก็ไม่ได้มีอะไรแบบเขาเรียกว่าไม่ได้มี barrier คือเราเราเพื่อนกันอะไรที่ไม่สบายใจเราก็คุยกันตรงๆอะไรเงี้ยครับอืม
ใช่ ค่ะ
มันแตกต่างจาก love scene เมื่อสิบปีที่แล้วมั้ย
แตกต่างเนาะ
แตกต่างแตกต่าง love scene ตอนนั้นน่าจะเป็นแบบแบบ
เด็กๆเบบี
อะไรเงี้ยฮะ เอออันนี้ก็จะจุบจวบอะไรเงี้ย นะไม่เหมือนกัน
จุดยิบจุดจบเลยเหรอ
จะเป็น feel แบบ
จุบจุบ จุบจวบ
เปิดมากขึ้นตามยุคสมัยด้วยแหละ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแต่ว่าน่ารัก
รับรองว่าหมากกับยาย่าดูแล้วก็โอเค
โอ้ยเรื่องนู้นก็ไม่แพ้กัน
เฮ้ย
เออ
เรื่องนู้นเขาบอกว่าตั้งแต่ตอนหนึ่งเลยนะ
ใช่เรื่องนู้นเขาก็ไม่แพ้หรอก
ใช่
เรื่องเรานี่ soft ไปเลย
เขาก็ขิงเรามาเหมือนกัน
อืม
เป็น
อืม
บ้านก่อนนะคะเวลาเข้าฉาก
ฮะ
ต้องแจ้งทางบ้านเราทั้งสองฝ่ายไหม
ว่าวันนี้จะมีการถ่าย
จริงๆก็เวลาอ่านบทก็ บางทีเราก็อยู่กับกับย่าอย่างเงี้ยเออบางทีก็ต่อบทด้วยกันอะไรเงี้ยเออก็ก็ก็จะรู้ๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าใน
ใช่บางทีก็ต่อบท เออ
production เนี่ยเขาก็ไม่ไม่ได้รับรู้อะไรมากอะไรเงี้ยอาจจะมีกลับไปเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
อืม
นะอืม
ใช่
จริงๆคือได้เต็มที่ทั้งสองพวกฝั่งเลย
มันก็คืองานแหละครับสุดท้ายผมว่าเราก็อืม
ใช่ค่ะ คือเราก็แบบ โตพอแล้วก็ professional พอที่จะแบบว่างานคืองานอะไรคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็สนุกดีก็ดีแล้วที่เป็นเพื่อน
ยังไง ยังไงยัง
เออเอาก็คือไว้ใจก็คือ
เออแต่ เพราะยา
ที่เป็น
ดีแล้ว
ย่าก็ยาย่าเคยบอ
ยาย่าก็ไว้ใจ
ได้ดีแล้ว
กว่าสบายใจที่เป็นคุณคิมเบอรี่ที่มาเล่น love scene กับคุณณเดชน์
ก็สบายใจมากที่เป็น
ที่เป็นยาย่า
อืม
ย่า
แล้วคุณณเดชน์ว่ายังไงสบายใจไหมพี่เป็นทีมมา
สบายใจครับจริงๆก็ เจอกันก็บอกพี่แบร์หนักว่ะอะไรเงี้ยเออ เอออะไรเงี้ย
แต่ปลายเสียงดูแผ่วๆนะครับเมื่อกี้
ฮะ แต่ว่าเรื่องนู้นเขาก็บอกไว้แล้วว่าแบบหนักอะไรเงี้ยก็ไม่มีไม่มีปัญหาพี่งานสนุกครับเราเราแทบจะอยากเราเราแทบจะอยากเห็นมากกว่าด้วยซ้ำว่าว่ามันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยพูดซะแบบเราอยากเห็นเลยว่าแบบเอออยากดูว่ามันจะออกมาในแนวแบบไหน
คนดูได้
จริงเหรอ
อะไรเงี้ยเอออยากดูอยากดู
ไอไม่ดูนะ
อ๋อเหรอ ดูรับ
คิมไม่กล้าดูเลยเหรอ
ไอข้าม
ไม่ไหวเหรอเดี๋ยว
ข้าม
เออเดี๋ยวทีวีพังนะที่บ้าน
ไม่ไม่หรอกค่ะก็คือก็ support กันและกันนะคะ
อะไรอย่างเวลาต่อบทกับสมมติคิมต่อบทกับหมากเรื่องของเราอย่างเงี้ยมีเผลอไปเรียกผิดชื่อมาพอเข้าไปในกองอ่ะ
มีเรื่องนี้มีมีเรียก
นี่ไง
ขุนเขากับพี่หมาก ขอไข่กับพอพานสระอีนั่นเอง
เออ
ขุนเขากับพี่หมาก มันไม่มีความเชื่อมโยงกันเลย
เออเออ
วันนั้นแทนที่จะเรียกขุนเขา เรียกพี่หมากผมก็แบบเออทุกคนก็เออ หน้ามอนิเตอร์ก็เออ
เออ
มาได้ยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ ไม่ตอนนั้นมันมันมันดึกแล้ว
ในฉากจริงๆฉากจริงๆฉากจริง
ดึกแล้ว
มันดึกแล้วแล้วก็อยากกลับบ้านแล้ว
ไม่แต่วันนั้นเขามาเซอร์ไพรส์ป่ะวันนั้นคือวันที่เขาเซอร์ไพรส์ป่ะ
เอาวันที่มาเซอร์ไพรส์
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อันนั้นที่เราถ่ายที่เขาใหญ่
ไม่ใช่วันที่เขาอ๋ออ๋อใช่ใช่วันที่อ๋อใช่ที่เขาใหญ่ใช่ที่เขาใหญ่ดึกมากดึก
ใช่ไหม มันดึกมากแล้ว
พี่แบร์เรียกสติกลับคืนยังไงบ้างคะพอเขาเรียกชื่อผิด
มากใช่ ผมก็แบบอะไรวะอะไรเงี้ยเออ
คุณเขาครับ เออตลก
นายเองเคยไปหลุดยาย่าในกองบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยครับไม่มีครับ
อ๋อมืออาชีพอ่ะมืออาชีพ
มืออาชีพครับมืออาชีพ
แต่ได้ข่าวว่ากองนู้น ก็เรียกพี่แบร์เหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
เออพี่หมากเล่าให้ฟัง้
โอ
ว่าอยากดูสิเราแบบ
ชื่นใจแล้วชื่นใจแล้ว
loyalty ขนาดไหนอ่ะ
อ๋อ
ทุกลมหายใจเข้าออก
เอาเป็นว่าสนุกทุกเรื่องค่ะในในล็อตนี้แล้วก็ล็อตหน้ารับรองว่าได้ชมกันแบบเต็มๆเนาะ
ครับ ในล็อตนี้ อืม yes yes
ค่ะ
เอาลูก
yes
อ่าน่าจะเตรียมปาร์ตี้สละโสดให้เพื่อนเราไปถึงไหน
วู้ ตื่นเต้นแทนครับ
อาทิตย์หน้าแล้ว
ใช่ครับผม
แล้ว
บอกว่ากลัวกับเซอร์ไพรส์ที่ณเดชน์เตรียมไว้ให้
จริงๆแล้วผมแบบพยายามหาอะไรมาที่แบบว่าแบบง่ายๆสบายๆไม่ต้องแบบว่า
อืมเหรอ
เหงื่อตกยางออกครับผม
ไอเห็น list อยู่แล้วนะ
กิจกรรมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้ายันถึง สี่ห้าทุ่มเลยครับ
ทั้งวันทั้งวัน
ทั้งวัน
อันนี้เข้าค่ายลูกเสือเหรอคะ
เหมือนเราสั่งพี่บาง
คือผมผมรู้สึกว่าเวลาเราโตกันอะเราเราออกไปทำงานข้างนอกเราเราทิ้งความเป็นเป็นเด็กอะไรที่แบบ ทำอะไรแบบปัญญาอ่อนเล่นเกมสนุกสนุกทำอะไรตลกตลกเอ่อหายไปจากชีวิตอะไรเงี้ยการที่ได้กลับมาอยู่ในใน part ความสนุกแบบที่แบบเป็นเด็กๆอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ที่หลายๆคนน่าจะอยากหาหวังว่าพี่หมากน่าจะน่าจะ happy ที่จะได้ทำอะไรแบบนั้นอะไรเงี้ย
พี่แม่ก็บอกพี่หมากว่าถ้าเกิดให้ทำอะไรก็ห้ามปฏิเสธเลยต้องทำตามหมด
ใช่ครับใช่ครับ Never say no ครับทริปนี้ใช่ครับ
อย่างคิมมีพอเห็นผังเขาแล้วมีความกังวลอะไรในตัวพี่หมากไหมว่าควรจะโดนแกล้งไหมหรือว่าควรจะดูเซอร์ไพรส์
ไม่ ไม่ค่ะก็เป็นวันหนึ่งที่เราปล่อยจอยเลย
ก็วันเดียวกัน
วันเดียวกันเราจัดวันเดียวกันแต่คนละที่
ใช่ ใช่คนละที่
ต่างคนต่างไป
ใช่ใช่ค่ะเราก็ไว้ใจเพื่อนว่าเพื่อนอาจจะดูแลได้ดี
อ่ะแล้วแล้วเราไว้ใจยาย่าไหมคิมไว้ใจยาย่าไหมที่ต้องจัดให้เราอ่ะ
คิมอะคะคือตอนเนี้ยทุกคนรอบข้างคิมคันปากมากอยากบอกคิมมาก
ใช่ใช่
ว่าแบบจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคิมมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยคิมไม่รู้เลยด้วยว่าสถานที่ที่ไหนก็แค่บอกว่าให้แต่งตัวสวยไปเจอกันที่นี่เอ้ยยังไม่รู้ว่าที่ไหนก็คงจะขับพาไป
อ่า
คงจะปิดตา <laughs> ทุบหัวเอาไม่ใช่ นั่นแหละก็คือต้องไปรอดูวันที่เก้า
เห็นไหมวันที่เก้า
เก้าธันวาคมบอกไปเลยเก้าธันวาคม คงไม่ใช่เดือนนั้นอยู่แล้ว
เออ
โอเค
อยู่บอกไปแล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเอง
เออ
ใช่
พูดไปแล้ว
ครับ
ใกล้ๆละใกล้ๆละ
เจอเราที่ไหนก็อย่าถือสาพวกเรานะครับวันที่วันที่เก้านะฮะครับลืมๆว่าเราเป็นเป็นใครไป
ใช่ค่ะ ใช่ปล่อยให้เราได้ทำตัวตามสบาย
ครับผม
แล้วณเดชน์ของเราจัดเต็มให้พี่หมากกลัวตัวเองไหมคะเดี๋ยวพอถึงคิวเราเขาจะแบบไม่ยั้งมือ
ถึงคิวผมต้องต้องสนุกต้องต้องไม่น้อยไปกว่าที่ผมทำให้พี่หมาก
เออ
ผมคาดหวังเลย
คิดว่าคิดว่าย่าก็คาดหวัง
ยาก็คาดหวังว่าคิมจะต้องทำให้แบบนั้น
ย่าก็คาดหวัง ใช่
ซึ่งคิมจะแจ้งย่าไปเลยว่าไม่ต้องคาดหวัง
ทุกคน ก็เดี๋ยวเราดูรอรอรอดูงานเรา
เราดูตัวเองก่อน
อ๋อ
ว่าเลเวลไหน เดี๋ยวเราเราก๊อปเลย <laughs> ไม่คิดมาก
ไม่กินแล้ว
พี่หมากมีแอบหลอกถามเราไหมพี่แบร์ว่าต้องยังไงในงาน
ไม่มีนะผมไม่ได้บอกอะไรมากนอกจากบางกิจกรรมที่แบบที่แบบพี่หมากแบบว่าอยากทำอะไรเงี้ย เออใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวคงได้เห็นในรูปในเลิฟอะไรก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูกัน
อืมอืม
ให้เขาเป็น แม่งานพ่องานดีกว่า
อ่ะแต่ในส่วนของพี่แบร์ก็คือช่วงนี้ก็ลงรูปคู่บ่อยมากภาวะโลกร้อนมาก
ก็ไม่บ่อยนะฮะ ครับ ก็เพิ่งได้ลงครับเมื่อเช้าก็ไปกินข้าวเที่ยงกันมาแล้วก็ ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
มีเวลาได้เจอกันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับก็ครับมีความสุข
ใส่เสื้อตัวนี้เลยปะ
ใช่ครับผม
อ๋อนั่น ก่อนเลย
โอเคเนาะ
โอเค
โอเคไหมคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่แบร์พี่คิมตรงนี้ค่ะ
ตอนนั้นแล้วก็เดี๋ยวหันมาฝั่งนี้นะจ๊ะ
หัวใจนะครับพี่หนึ่งสองสามโอเคครับหนึ่งรูปครับหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ
แบร์พี่คิมกล้องนะหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค